หน้าที่อย่าหนีไกล พ่อจะขอ อยู่ในใจ ตลอดกาล อย่าไปอิจฉาใครนะ
บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวที
นอน4 วันค่ะ
กับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำศรรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
น้องไม้
ยามพ่อย่างห่างเย้า
ใครก็ได้ไปเอาน้ำแข็ง
ทิ้งเจ้าอยู่
แช่นมให้หน่อย
แส นหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ลิเก
เชื่อ สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมพระเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน
แบงค์เอาลิปให้พี่หน่อยแห้งว่ะ
เย้ฮัทชาศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮ้ยฮัทชา
แรงมาซุปเปอร์ตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานมีชาติรับร้องของคุณสมานจุนจันทร์ระบบเสียงเอกราชและแอมซาวโมรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดอกเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
ไม้ พี่วานเอาน้ำแข็งแม่เบนให้หน่อยดิ เอามาแค่นี้พอนะครึ่งเดียว เอาให้พี่หน่อย
เรากินหากินหากินวันแผ่นดินไทย ลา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 เราชาวไทยเกิด
เสร็จแล้วค่
ศิลปินเราทำกินบนแผ่นดินของประเทศไทยเราพึงรักเราเสียไทยขอแรงฟังเสียงแบ่งปันใจร่วมเป็นกับเราจะด้วยมือสองข้างออกในการร้องรำผลงานมาเย็นน้ำเราในนามทุกแดนแหล่งทองเธอทุกนั้นเป็นของไทยในระบอบเราขอมอบศรัทธาเทวะต่อกิน
สีอื่นเหรอคะ
ไทยตั้งใจงานศิลปินอย่าเป็น
ถ้าทาตาสีนี้จะชอบทาปากสีแดง
โอกาสศิลปินก็เป็นผู้เลิศ
ถามเรื่องนี้เปล่า
อย่ามุ่งเลยให้เสียไทยเป็นของต่ำเรามุ่งนำสุขไทยร้อยคนตารักนึกดีมีความรู้มีความจัดนำหน้าหลักมาใส่ตานาวิบาเราชาวพุทธเราเรียนรู้พุทธศาสตร์ว่าทุกชาติเกิดแก่เพื่อแผ่นดินไทย
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
เราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทย
โลกเชียงอย่างดูติเจเร มาไวๆ
ฮัส
พระเอกซูเปอร์สตาร์เพลงปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เสียงปรบมือหน่อยครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชร ศิลปินไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากการแสดงและยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวที ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สด อยู่ทางบ้าน และสำหรับช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานมีพลาดรับร้อง
โอเค
ของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกราชและซาโมราการไฟฟ้า
ก็คือแบบว่า
บ้านจำปาโลกมือจังหวัดอ่างทอง
ปั๊มนมด้วยแล้วก็แต่งหน้าไปด้วย
ร่วมทีมงาน พระเอกมนรัก
สีอ่อนกว่า
นางเอกดวงแก้ว พระเอกศรรามน้องน้ำเพชร ร่วมกันกำกับการแสดงให้พี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง
เก๋ไหม
อย่าปีศาจน้อยเป็นใจจะเสนอ
ปั๊มนมด้วยแล้วก็แต่งหน้าไปด้วย
ซุปเปอร์สตาร์วงการลิเกไทยพระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรขอเสนอพระชมสูงเกียรติที่ทางสวนลิเกการามให้เราร้องที่จิตรสวยงามพระเวทีให้ของงานผู้ก่อสร้างทีมงานนางเอกดวงแก้วพระเอกศรรามนางเอกน้ำเพชรกำกับการแสดงเสนอสนอง
ในท้อง อสูรสวาท
สวัสดีครับลิเกไทยร่วมสมัยทีมงานศรรามน้ำเพชรมอบความใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องอสูรสวาทตามคำขอของคณะเจ้าภาพต้องการชมศรรามน้ำเพชรขอให้ไม่ขัดใจขอให้ความสุขกับทีมงานการแสดงค่ำคืนนี้ทุก ม่านแห่งความสุขความสวยงามความอลังการเปิดขึ้นณบัดนี้เสียงปรบมือต้อนรับฉากแรกครับพระเอกคุณงามรำสวยดอกดินลูกท่าเรือพงพัฒน์ลูกท่าเรือน้องบอลจากบ้านสามบ่อน้องอั๋นอเนกลาภและน้องนนท์นนทวัฒน์
อยากฆ่าคนดี สีสงคราม
เดี๋ยวไปดูในไลฟ์กันนะคะ
ประมาณสร้างความเสียหาย ไม่ว่า คิดการสิ่งใด มันขัดเราได้ ทุกสิ่ง
ผมขอเป็นเพชรชาติเข้าไปประหัต ประหาร ขอเพียงพี่ท่าน สั่งการ จะตัดหัวมันให้ทิ้ง
ถ้า หากใครคิดแข่งชอบมันก็ต้องรอต่อโล ต้องจับมันให้ ตายโหงชีวิตมันคงต้องมี นั่งอยู่คำสั่งหัวหน้า โดยที่ไม่ยากขัดข้องอยู่ที่เสนอ ผมเสนอหัวทองมันต้อง
ได้ลูก
เรานี้คอยมองใช่ต้องมองที่เมียนถ้าหากใครอยู่ด้วย
กระติกมาแล้ว
หวังจะเลิกลำน่ากระรำกระรวยหากใครไม่ช่วยก็ทิ้ง ขอบใจ
เปลี่ยน
สันสิ่งแสนเสือ
พี่เบนของหนูผิดใคร
ที่คอยช่วยเหลือตัวข้าใครคิดขัดแข้งขัดขา
แบงค์พันก็ได้
กูจะเอาชาติ
ติดให้น้องไปก่อน
มาทิ้งต้องฆ่าให้ตายกลายเป็นผี
ไม่ชนใช่ไหม
ไม่เหลือแม้ที่
นะ
พึ่งพิง
ฉากอื่นก็ได้ฉากอื่นก็ได้ไม่ฉากหลังก็ได้ เย็บสีอะไรเสร็จแล้วมั้ง
ไอ้สันไอ้แสงไอ้สิงและไอ้สีหนูรับรางวัลนี้ก่อนลง
สีน้ำตาลได้เอามาปะ มาลืมเย็บสีน้ำตาลเลย
เอาหนูดินด้านนี้ด้วยนะครับขอเวลานิดนึงครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
พี่บิ๊กใส่สีอะไรอะฉากแรกอะ
ครับสำหรับฉากแรกของค่ำคืนวันนี้
สักครู่ครับ
ขอบคุณพี่น้องคนสว่างนะครับพี่น้อง
พี่ไอ้สีเหลืองเย็บเสร็จยัง
ขอบคุณด้านหน้าด้วยนะครับ
นะ
เดี๋ยวต้องเย็บด้วยนะเธอ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวใส่เหลืองเอาก็ได้
ขอบคุณพี่น้ อง ชาววัดคลองลุงนะครับ
โซเดี๋ยวพัด
พี่น้องชาวตำบลดงเสือเหลืองอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร
ขอบคุณพี่สาวจากพี่โต้งนะครับ ขอบคุณพี่ยุด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ มาน้อยไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
โอเคค่ะ
ไม่ผิดกฎหมาย
ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะขอบคุณวันนี้ขอบคุณรางวัลจาก
ใครจะลอกเลียนแบบก็เชิญนะครับให้กันทั้งคืนครับอยากจะให้นะครับ
พี่สาวพี่ซันนี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณรางวัล กำลังใจจากด้อมด้วยนะคะ จากพี่ๆแม่ๆแล้วก็ลูกๆในด้อมด้วยนะคะที่วันนี้ส่งกำลังใจให้แม่เฮนนะคะ
เอาด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้
ให้กันทั้งคืนครับผมต้อนรับกันทั้งคืน
อาจจะสวยไม่เสร็จ
ขอบคุณเจ้าภาพเที่ยงคืนนะครับ
เพราะว่าชุดใหม่ยังไม่เสร็จนะพอดีต้องเอาชุดแม่ดวงแก้วมาใส่ก่อนมาเย็บเข้า
คืนวันนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวทุ่งใหญ่ไก่มะระนะครับเป็น เจ้าภาพลิเกนะครับขอบคุณ
ไม่เอาเพราะว่าเด็กผู้หญิงมันโตกว่า ไม่ต้องใช้
คุณลิขสิทธิ์นะครับคุณอนันตาและคุณสุภาชินีนะครับ
วางตัวเรียบร้อยแล้ว เด็กผู้หญิงโตกว่า
ขอบคุณพี่ชาลีนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจเลยขอบคุณที่รอชมนะคะก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
วันนี้ก็ เล่นแบบ
เอาฝั่งนู้นของใครโย
save แผลไว้ก่อน ดีใจมากเลย
บอลครับผม
โอเคนะคะขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจเลยนะคะเดี๋ยวไปชมใน
ไอ้สอนไอ้สิงไอ้แสงและไอ้เฟืองครับพี่ทุกวันนี้อยู่สงครามลำบากเหลือเกิน
แบงค์สอนนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เพราะว่าในเวลานี้
บ๊ายบายเดี๋ยวน้ำเพชรเตรียมตัวแต่งตัวก่อนนะขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
ไอ้ศรีสงคราม มันถูกส่งตัวไปอยู่ที่เขตชายแดน
ขอบคุณมากเลย
หากว่าไอ้ศรีสงครามนั้นมาทำงานที่เขตชายแดน
บ๊ายบาย เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะคะ จุ๊บ
ลูกน้องของเราเหล่าบรรดาลูกน้องและสมุน มันก็จะทำงานยาก
ให้แล้ว
สิ่งที่เราคาดหวังเอา